สวัสดีครับผมน้าโรจน์นะครับ ก็อยู่ด้วยกันที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะครับ ประชาอุทิศ 76 ทุ่งครุกรุงเทพนะครับ วันนี้นะครับผมมากับ รอกหยดน้ำนะครับ จากค่ายไดว่านะครับ ที่เรียกว่าเป็นในรุ่น top ขึ้นมาหน่อยนะฮะก็มาอีกหนึ่งรุ่นแล้วตอนนี้นะครับ เป็น Zillion SVTW นะฮะแต่เป็น Zillion ไม่ธรรมดาครับเป็น Zillion 10.0 10.0 นี่อะไร 10.0 10 ลูกปืนหรือเปล่าเนี่ยเรามาดูกัน หรือว่ารอบ 10 หรือว่าน้ำหนัก 210 กรัม <laughs> ไม่ใช่นะครับ หรือว่าหมุนขาหมุนรอบหนึ่งรอบเก็บสายได้10 เมตรไม่คงไม่ใช่นะ อ่ะ เอาอย่างนี้มาเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องไปด้วยกันเลย ที่ผมถืออยู่เนี่ย มีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับมาดูจากกล่องก่อนนะทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ผมจะเปิดจากซ้ายก่อนแล้วกัน วันนี้นะครับเป็นประกันบริษัทไดว่าเซโกะประเทศไทยนะครับ แล้วก็เปิดมาเจออะไรอีกล่ะไดแกรมคู่มือต่างๆนานาก็อยู่ประมาณนี้ ตรงนี้ detail ตรงนี้ผมไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก โอ้ไอแผ่นจังวะอ้าวหมดแล้ว นะครับ ก็ มา เปิดกันเลยนี่ครั้งแรกของผมเหมือนกันนะเนี่ย สวยงามมากอ่ะถุงพลาสติกใช่ปะ spool ครับเป็น SVG1 นะครับ ตัวเดียวกับที่อยู่ในสตีฟตัว1016จำได้ไหม นะฮะโอ้โหแสดงว่า เนี่ยตีไกลลิฟฮะ ความลื่นนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะสุดยอดอยู่แล้วนะครับระบบหน่วงเป็นหน่วงแม่เหล็กนะฮะมองด้านข้างนี้สปอร์ตหล่อเลยออกแบบมาอย่างกับรถยนต์เลย นะครับ Zillion 10.0 ก็คือรอบ 10 นั่นแหละ นะครับหมุนขาหมุนรอบหนึ่งรอบโอ้โหกดไป10 รอบ นี่ฮะสำหรับ งานชะโดพวก buzzbait spinnerbait นะฮะหรือว่างานผิวน้ำที่ตีไปแล้วลากกลับแบบด่วนๆจีทันใจเลยนะครับ spool สตาร์เป็นก็เป็น ไซออนนะ นะฮะแขนก็เจาะรูลดน้ำหนักมาแบบนี้นะฮะ knob เล็กเหมือนตัว top ๆทั้งหลายเนี่ยจะใช้ knob size ประมาณนี้ของ Daiwa นะครับ สามารถถอดเปลี่ยนแต่งได้ต่อยอด ได้ตามที่ต้องการนะครับ แล้วก็ คอน spool ปรับแบบนี้ นะฮะเป็นคอนปรับเกลียวในนะฮะ แล้วก็ตรงนี้สวยงามมากเลยอ่ะเนี่ย เห็นไหมออกแบบมาดูดีเลยสองข้างนี้นะสีเป็นสีแบบ สีดำ metallic นะฮะ สีดำ metallic ตัดจากข้างบนเป็นสีดำด้าน นะครับ แล้วก็ เฟืองสับปะรดนะฮะหรือที่เราเรียกว่า อะไรอ่ะต้นขอควายเนี่ยเป็นโลหะ นะครับ ตัวเกียร์สายเนี่ยนะแล้วก็แป้นกด free spool เป็นโครเมียม นะครับ แล้วเปิดตรงนี้เปิดไงล่ะปึ๊บนะ ตรงนี้เขาจะเขียนว่า Open นะฮะ แล้วก็ปรับไปที่ Open นะแล้วก็ ดึงมันออกมาตรงๆค่อยๆดึงแล้วกัน ปึ๊บนี่ SV Spool ตรงนี้มีลูกปืนอยู่หนึ่งตลับอย่าลืมหยอดน้ำมันน้าโรจน์นะจ๊ะปรับลำดับก็ปรับอย่างนี้นะจ๊ะ นะครับนี่ครับ spool ก็เขียนไว้เลยว่านี่จะเป็นถ้วยอิสระ SVG1 นะครับตรงนี้มีลูกปืนอยู่ หนึ่งลูกนะข้างนี้ก็ประกอบกับนี่อีกหนึ่งลูกประคองซ้ายขวาเลยโอ้โหแสดงว่า นะลื่นปื๊ดแน่นอนแล้วก็แข็งแรงด้วย นะครับตรงนี้ก็เขียนว่า line diameter สายนี่อยู่นี่หมดเลยนะฮะ แล้วมีน้ำหนักเบามากอะ spool เบาอยู่เลยแล้วดูนี่ฮะสร้างขึ้นมาไว้กันน้ำเข้า pinion gear นะฮะ อย่างสูงอะฮะ น้ำแทบหมดสิทธิ์เข้าเลย นะฮะ แล้วก็มีลูกปืน ประคอง pinion gear อีกตัวนึงด้วย โอ้จะเยอะไปไหนใช่ไหม นะครับ Zillion 10นะครับ ไม่ได้แพงนะเนี่ยตอนนี้ราคาแถวแถวหมื่นนะฮะ อ่ะใส่ไปก่อน ปึ๊บ นะแล้วก็ปิดตรงนี้ นะ อย่างอื่นก็ ไม่มีอะไรนะสวยงามทางนี้สกรีนคำว่า Zillion 10.0 SVTW นะครับ นะก็รูปร่างหน้าตาเดี๋ยวจะมีภาพ ให้ดูแหละนะฮะ มาดูถึงสเปคกันนะครับตัวนี้นะฮะ รอบ 10.0 ต่อการหมุนขารอกหนึ่งรอบนี่แหละน้ำหนักรอก215 กรัม นะครับพลังเบรกนะฮะ 9.9 ปอนด์หรือว่า 4.5 กิโลโอ้นะนี่ก็แสดงว่าพลังเบรก ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะไม่ค่อยมากเท่าไหร่ถ้าไปเล่นพวก ปลาขังปลาอะไรก็ถ้าจะดีนะเป็น SV Concept ด้วย นะครับ แล้วก็หมุนขาลอกหนึ่งรอบในเก็บสายได้เมตรกว่าเลยนะ1 เมตร 106 เซนอ่ะ แล้วก็10ลูกปืน นะ10ลูกปืนมันก็ลื่นอยู่แล้วแหละเนาะใช่ไหม มันลื่นอยู่แล้วแหละลูกปืนทั้ง10ตำแหน่งอ่ะนะครับเวลาได้ปลามาเราจะรู้เลยว่า เฮ้ยมัน เหมือนปลามันไม่มีน้ำหนักเลยนะความลื่นมันช่วยได้จริง บางทีพลังเบรกไม่ต้องเยอะมากแต่ความลื่นของลูกปืน มันช่วยได้นะลองแกะข้างขวาดู นะฮะ ตัวนี้ประกัน1 ปีจากไดว่าเซโกะนะเหมือนกันปึ๊บ นะ เปิดออกมาข้างขวา สีมันสวยนะผมว่า มันไม่ใช่ดำอย่างเดียวนะ มันไม่ได้ดำกับดำด้านตัดกันสองสีนะมันมี นี่ด้วยแซมเข้ามาด้านข้างนี้ เห็นไหมฮะเป็นเส้นเส้น ดู โอ้โหดูหรูหราดูฮารูฮารา ดูฮารูฮาราดีเลยเนี่ยนะครับ วันแรกจริงนี่ถือบิลอยู่เลยนะราคาจำไม่ได้ นะครับ ราคาอยู่ประมาณแถวแถวหมื่นเดียวเองนะฮะหมื่นนิดๆเองนะฮะ แล้วก็แล้วแต่ร้านไหนก็จะโปรโมชั่นลดลงไปอีกกี่เปอร์เซ็นต์อะไรก็แล้วแต่ นะก็เป็นอีกรอกอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้สำหรับใครที่มี งบประมาณแถวแถวหมื่นที่จะซื้อรอกหยดน้ำเจ๋งๆไว้ใช้สักตัวหนึ่ง อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในทางเลือกแล้วกันเพราะตอนนี้ ถ้าเกิดจะหา <coughs> เล่นรอบสูงๆอ่ะ ก็ไม่มีมั้งในตลาดนะก็น้อยนะส่วนใหญ่จะไปเจอรอบ9กันใช่ไหม นะนี่มาแล้ว Zillion รอบ10อย่าพลาดนะฮะสาย เขาเรียกว่าสายปั้นสายปั้น <laughs> สายปั้นอย่าพลาดนะครับ นี่เป็นน็อตตัวผู้นะตรงนี้ใช่ไหมน็อตตัวผู้ เหมือนสตีทเหมือน เรียวกะอะไรพวกนี้นะครับเวลาไปแต่งแขนไปแต่ง อะไรกันว่าดูด้วยนะฮะว่าตัวนี้เป็นตัวผู้อ่ะ ก็ผมน้าโรจน์ไม่มีอะไรจะพูดเยอะนะฮะรอบพวกนี้มันดีอยู่แล้วแหละนะครับเราก็เอามาแค่เปิดมาให้รู้จัก หน้าค่าตากันว่าหน้าตาเป็นยังไงอะไรยังไงแล้วก็มีจำหน่ายแล้วนะครับใครที่สั่งซื้อก็ไปตาม ID Line แอดที่ขึ้นมาให้เลยแล้วกันนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า นะครับสำหรับร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะครับประชาอุทิศ 76 ทุ่งครุกรุงเทพนะครับเดี๋ยว ผมจะ หาอะไรมารีวิวให้อีกนะฮะอะไรที่มันเข้ามาใหม่จะได้มารู้จักหน้าค่าตากันกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะไปแล้วครับสั้นๆนี้สวัสดีครับ